Anime Crossover เปิดแล้ว วันนี้เนี่ยเราจะลองเล่นกันนะครับผมซึ่งผมบอกเลยว่า map นี้ไม่โคตรจะม้ามืด ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ผมลิกกับผมวันนี้เนี่ยอยู่ในเกม Anime Crossover Defense นะครับผมก็เป็นเกมใหม่นะครับเพิ่งเปิดเลย อย่างแรกนะอย่าพูดเยอะนะครับมาใส่โค้ดกันนะครับผมซึ่งโค้ดเนี่ยก็สามารถหาใน Google ได้เลย หรือจะหาใน Discord ตัวเกมก็ได้นะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับตรงคำอธิบายนะครับผมแล้วก็ตรงคอมเมนต์ปักหมุดโอเคนะซึ่งตัว map เนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าสีสันโทนภาพเนี่ยมันจะ คือมันก็จะการ์ตูนการ์ตูนนิดนึงอะทรงๆเหมือนเกมอันดับหนึ่งนะครับอย่าง Toilet Tower Defense ก็ถ้าใครชอบก็คือชอบนะครับผมส่วนตัวผมเฉยๆนะครับไม่ได้รู้สึกว่ามันดีหรือไม่ดี ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าหลังจากที่เล่น Anime Adventure แล้วนะครับรู้สึกชอบเกมแนวโทนมืดๆไฟนีออนเยอะๆมากกว่า แต่แบบนี้ก็ไม่แย่นะฮะก็แล้วแต่คนนะครับผมซึ่งตัว map นะฮะเรียกได้ว่าล็อบบี้กว้างขวางเลยนะฮะเดี๋ยวไล่ดูทีละอัน ก็จะมีในส่วนของ Artifact นะฮะซึ่ง Artifact ถ้าผม อ๋อซื้อไม่ได้นี่หว่าคือซื้อไม่ได้นะฮะแต่มีอัปเกรดแล้วเรียบร้อยนะ แล้วก็มี Artifact Rift นะครับไม่รู้คืออะไรนะครับแล้วก็ Challenge ซึ่ง Artifact เนี่ยถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับมันจะทรงๆเดียวกับ Relic ใน AA อ่ะใช่ป่ะไอ้เหี้ยกูก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะฮะใครรู้บอกกูด้วย แล้วก็มี Power Transfer นะฮะคืออะไรไม่รู้นะครับผมแล้วก็มี Summon นะครับชัวร์อยู่แล้วนะครับซึ่งตู้ตอนนี้เป็นหนวดขาว แล้วก็จะมีห้อง Staff Only นะฮะซึ่งไม่มีเหี้ยอะไรในนี้เลย แล้วก็จะเป็นในส่วนของ lab นะฮะ ตรงนี้เนี่ยจะมี trait ให้เรามากดสุ่มกัน ซึ่งเดี๋ยวลองดูนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมจะใส่เป็นตัวหนวดขาวนะครับ มันจะใช้ทีละ 5 อันเลยนะครับผมเปอร์เซ็นต์นะฮะ ก็ตามนี้ ซึ่งระบบในการสุ่ม trait ของเกมนี้ผมว่าดีมากๆนะครับผม อ่ะลองกดไปนะฮะ มันก็จะทรงๆเหมือนเคาน์เตอร์นะครับ เวลาสุ่มปืนสุ่มมีดอ่ะ เออ นะครับผม ซึ่งลงเหี้ยอะไรไม่ลงนะฮะ มันลงไอ้แบบกระจอกเนี่ย เราสามารถกดไม่เอาก็ได้นะครับ หรือว่าจะไม่เอาแล้วก็ reroll ต่อก็ได้นะครับ หรือจะ keep นะครับ ก็คือเอาได้นะครับ แบบนี้เนี่ยถือว่าดีมากนะครับ big win เลยนะครับสำหรับระบบสุ่ม trait ของเกมนี้ ในเกมนี้นี่เราสามารถที่จะเอาตัวละครที่เคยสุ่มได้ buff ลุงอันนั้นไปแล้ว แต่เราไม่พอใจนะครับ เราสามารถมากดต่อได้เลยนะครับ ได้อันไหนที่มันไม่ดีแล้วก็แค่กด discard นะครับว่ารอบนี้จะได้อะไรนะครับ ได้ดีมาหน่อยนะครับ ได้แบบเป็นสีม่วงก็ดีกว่าเดิมหน่อยอ่ะกูกด keep นะฮะแล้วกูกดรอต่ออันเนี้ยรอบนี้นะฮะเราได้กากลงนะครับเราไม่เอานะครับเรากด discard and reroll ไปได้เลยนะครับผมก็คือมันไม่เอานะครับแล้วกูจะสุ่มต่อเฮ้ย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 ว้าว เจ้าสิครับอย่างนี้นะฮะเหี้ยกูไม่คิดว่ากูจะได้ด้วยอ่ะกูกด keep มานะครับตอนนี้เราก็ได้แล้ว เชื่อว่าแต่มันคืออะไรนะครับผมเฮ้ยนี่เราได้ mythic นะครับ1%เลยนะครับผมเก่งไม่เก่งไม่รู้ แต่ถ้าสมมติผมอยากจะได้ trait ที่มัน 0.2%นะครับไอ้ impossible ตรงเนี้ยนะครับผมอ่ะผมว่ากด reroll ไปได้เลยเออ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 อ้าวไอ้เหี้ยลุงอีกอันหนึ่งว่ะชิบหายละไอ้เหี้ยกูยังไม่รู้ความสามารถของลุงแต่ละอันเลยเดี๋ยวกูหาแป๊บ อ๋อเหมือนมันจะมีบอกอยู่นะฮะ ก็ทรงๆเว็บวิกินะครับผม trait นะฮะ ไอ้เหี้ยกูไม่รู้ชื่อแม่งด้วยดิแต่อันนี้เนี่ยคืออันที่เราได้ก่อนหน้านะครับลองดูนะครับ อันนี้บวก damage 25%นะครับ res 15 speed 15เชี่ยนี่มันก็ทรงๆ DY เลยปะส่วนอันที่เราเพิ่งได้มาใหม่นะครับ มันเป็นรูปประแจนะครับ ไม่น่าจะใช่ light speed แน่นอนนะครับ แปลว่ามันน่าจะคืออันนี้ อันนี้เหมือนจะบวกตังค์ยิบเอาไอ้เหี้ยจบแล้วนะฮะ อันนี้ไม่น่าโอเคละอย่างนี้เนี่ยเราก็กด discard ได้เลยนะครับเพื่อไม่เอานะครับเพราะกูจะเอาวันนี้เปิดคลิปมาก็ได้2ลุงเลยเว้ยและตรงนี้นะฮะมี unit rank up นะฮะคืออะไรไม่รู้นะครับผมลองใส่หนวดขาวไปนะครับมันใช้ไอ้เชี่ยนี่อันหนึ่งนะครับผมกด rank up ไปนะฮะก็ ก็ rank up ไงนะก็บวก damage มา 3%นะแค่นั้นเองเหรออ่ะลองกด rank up ต่อมานะครับซึ่งมันใช้อันนี้ 3 อันนะครับรอบนี้เนี่ยบวก damage 4%พูดมากเดี๋ยวคลิปยาวนะครับเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยนะครับผมซึ่งโหมดการเล่นมันก็ มันปิดหมดเลยอะเพื่อนมันมีแต่ story อันเดียวอะเข้ามานะฮะก็จะมีห้องในการเล่นนะครับผมเอ้ยลืมบอกไปนะครับเกมนี้สามารถ double jump ได้นะฮะ <laughs> เพื่ออะไรไม่รู้เหมือนกันแต่จริงๆมีก็ดีแล้วนะครับบางทีบางครั้งกูโดดมันอาจจะไม่ถึงไงก็จะมี story นะครับซึ่งตอนนี้ผมเล่นถึง Marine แล้วนะครับผมซึ่งโอ้ยเฮียแม่ง stage 3แม่งนานนะคือในแต่ละ stage เนี่ยนะครับผม map มันไม่เหมือนกันนะครับผมและ stage สุดท้ายเนี่ยมันจะมีจำนวน wave มากกว่าอันอื่นด้วยก็จะมีรายการรางวัลบอร์ดนะครับ one time reward นะครับก็ตรงตัวเลยนะครับสามารถได้ของรางวัลนี้แค่ครั้งเดียวนะครับในการเล่นด่านนี้แล้วก็จะมี drop reward นะฮะก็คือสามารถ drop ได้เรื่อยๆนะครับทุกครั้งที่เราเล่นเปอร์เซ็นต์ก็ตามนี้เลยป้าไอ้เหี้ยนานก็นานเล่นก็แล้วมาสู่ตัวเกมนะครับ wave 1แล้วนะครับมอนออกนะครับแม่เลือด7แต่มึงอย่าดูถูกไปนะครับหลังๆไอ้เกมที่นี่แม่งยากเหมือนกันซึ่งเกมนี้นะครับความพิเศษของมันเลยนะครับผมก็คือว่าการอัปเกรดนะครับเราสามารถเลือกสายได้นะครับว่าเราจะไปสายบนสายล่างเนี่ยอย่างตัวตังก็มีเหมือนกันนะครับว่าอยากจะเล่นแบบไหนนะครับผมซึ่งแต่ละสายเนี่ยมันก็จะมีข้อดีข้อด้อยต่างกันใครที่เคยเล่น TDX มานะครับจะเข้าใจดีอย่างตัวตังแบบเนี้ยนะครับผมรู้สึกว่าเล่นสายข้างล่างดีกว่านะครับในคอนเทนต์สั้นๆแล้วเพื่อนๆจะสังเกตนะครับว่ามันมีรูปล็อกด้วยนะครับผมทำไมมันล็อกล่ะฮะคือไอ้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นการป้องกันไม่ให้เราอัพเต็มทั้ง2สายนะครับผมเวลาเราอัพสายใดสายหนึ่งเกิน3ครั้งไปแล้วนะครับอีกอันเนี่ยมันจะถูกบังคับให้เราสามารถอัพได้แค่2อันอัตโนมัติคือแต่ละสายเนี่ยมันก็จะมีข้อดีข้อด้อยนะครับผมคือแบบบางอันเอาไว้เล่นคอนเทนต์สั้นนะครับแบบ story นะครับ15 wave 20 wave อีกสายหนึ่งมันอาจจะไว้เล่นคอนเทนต์ยาวๆนะครับแบบใน Infinite อะไรแบบนี้อันนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ต้องศึกษากันเองแต่จริงๆเนี่ยเราเอาเมาส์มาจี้แค่นี้เราก็จะรู้แล้วนะครับผมว่าในการอัพแต่ละครั้งเนี่ยมันจะเพิ่มอะไรนะครับก็สามารถปรับเอาหน้างานก็ได้นะครับจริงๆไม่ต้องรู้ก็ได้นะครับว่าสายนี้มันเอาไว้เล่นในคอนเทนต์แบบไหนนะครับผมเนี่ยเราอ่านดูนะครับตอนนี้กูอยากได้ speed นะครับกูก็อัพ speed ไงหรือถ้าเราอยากได้ damage แล้วก็อัพสายบนก็แล้วแต่จะเล่นเลยนะครับผมซึ่งกูพูดยาวแล้วนะครับอ่ะกูอัปเกรดตัวตังดีกว่าซึ่งตอนนี้เราก็อัพตัวตังเสร็จแล้วนะครับแต่ผมรู้สึกว่ามันเสียอย่างหนึ่งนะครับผมคือตัวตังเนี่ยถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะมันจะไม่โชว์นะครับว่าจะได้ตังเท่าไหร่นะครับผมคือมันต้องรอ wave clear ถึงจะได้อันเนี้ย wave clear แล้วนะครับผมอาจจะลวดบินนะครับผมคือแอนิเมชันเกมนี้มันดีมากเลยเอาเหี้ยตัวตังกูโดน stun เนี่ยจังหวะนี้เราตีมอนไม่ทันใช่ไหมอ่ะกูอยากได้ speed ครับก็อัพ speed มาคือผมรู้สึกว่าตัวเกมเนี่ยมันไม่ได้ง่ายนะครับแต่ก็ไม่ได้ยากนะครับผมคือถ้าใช้เวลาศึกษามันเล่นบ่อยๆนะครับเราจะรู้เองนะครับว่าตัวไหนมันทำอะไรได้อ๋อและลืมบอกไปนะครับตัวเกมสามารถเร่ง speed ได้นะครับไอ้เหี้ยเอ้ยกูก็ไม่เร่งมาตั้งนานนะครับผมแต่ต่อให้เร่งไปเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็ยังช้าอยู่ดีอะคือถ้าจะบอกว่าเกมนี้มีปัญหาเรื่องไหนเนี่ยผมรู้สึกว่าการเล่นในแต่ละตาแม่งนานไปเว้ยเอ้ยแต่เดี๋ยวนะเวลามึงตี Circle LE มึงไม่มาว่า Circle มึงเฮ้ย Circle มึงอยู่ตรงนี้เอาไอ้เหี้ยมึงอะไรของมึงเนี่ยคือตอนโจมตี Circle เอาไอ้เหี้ยแล้วตอนนี้คือ Circle ก็ล็อกแล้วไอ้เหี้ยแล้วมึงก็ว่าอะไรวะเกมเพิ่งเปิดใหม่นะครับอย่าไปซีเรียสเนี่ยการมีสายให้อัพเยอะๆนะครับมันมีประโยชน์ตรงนี้แหละนะครับอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยเราอยากจะอัพข้างบนมากเลยนะครับมันบวก damage 20%นะครับแต่เราไม่มีตังค์ไงแต่จริงๆกูมีนะแต่ว่าเฮ้ยไม่ข้างล่างเนี่ยใช้ตังค์แค่900นะครับแต่บวก damage มา 80% นะครับคือมันแทบไม่ต่างกันเลยเว้ยเข้าใจป่ะซึ่งข้างบนเนี่ยเราอัพไปเกิน3แล้วนะครับข้างล่างเนี่ยเราก็อัพได้แค่2อยู่แล้วนะครับแต่เราก็อัพไปนะครับผมแล้วก็อัพมานะครับล็อกเรียบร้อยโอ้ซึ่งตอนนี้ damage 5,000นะครับโคตรโหดเลยนะครับแต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะเคลียร์มอนได้ง่ายขนาดนั้นนะเนี่ยจะว่าไปก็ตึงเหมือนกันนะครับเดี๋ยวกูวางชิโนบุอีกสักตัวนึงซิปรับลาดนะครับแล้วก็อัพข้างบนนะครับเหมือนจะดูดีขึ้นนะครับมอนเริ่มไม่หลุดละกูวางเพิ่มอีกตัวฮะปรับลาดนะครับอัพข้างบนไปแดกน้ำแป๊บ
A few moments later.
ชิโนบุกูอัพเต็มไปเลยนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็จะมี skill นะฮะคือกูไม่ชอบการที่เวลาเอาเมาส์จี้ตอน skill มาแล้วมันไม่บอกว่ามันทำอะไรมันต้องอ่านก่อนอัพเท่านั้นนะไหนลองกดดูนะครับผมซึ่ง skill นี้จะเป็น skill เคลียร์ map นะฮะคือมันจะมี skill พุ่งมาจากฐานเลยข้อเจ๋งสามารถกด auto ได้ด้วยนะครับเนี่ยเดี๋ยว skill มันจะมาละเดี๋ยวเพื่อนๆดูฮะนี่นะครับผมคือมันจะไวมากคือเรื่องเอฟเฟกต์ skill นะฮะโจมตีอะไรงี้ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้อลังการอะไรนะครับแต่ผมก็รู้สึกว่ามันก็โอเคนะครับมันไม่ลกหูลกตาดีนะครับเกมที่มันเอฟเฟกต์เวอร์ๆเนี่ยเหี้ยปกติเวลาเล่นกูปิดเอฟเฟกต์หมดอะแต่ว่าอันนี้มันก็พอดูได้นะครับมันก็แบบไม่น่าเกลียดนะครับมันยังพอเห็นว่าอ๋อเลือดมอนเป็นยังไงแบบ skill เป็นยังไงแม่เอาเด้หนวดขาวกูบอกไหนมึงบอกกู skill ไม่สวยเหรอเอาอีกทีดิเอาอีกทีดิเต้ <laughs> ว่าไม่ได้ว่าไม่ได้ซึ่งก็ถือว่า chill เลยนะครับผมอ้อผมลืมบอกไปนะครับคือบ้านของเกมนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นเลือดนะครับคุณสังเกตนะครับมันจะมีรูปหัวใจอยู่ข้างบนสรุปง่ายๆก็คือว่ามอนเนี่ยสามารถเข้าบ้านเราได้แค่3ตัวเท่านั้นนะครับตัว1ตัว2โอเคนะครับแต่ถ้าตัว3เข้าเนี่ยมึงแพ้กูมีประสบการณ์มาแล้วนะครับคือกูนึกว่าแบบพอเข้าตัวที่3ไปเนี่ยเลือดมันจะเหลือ0ไงแต่ถ้าคิดตามสามัญสำนึกนะครับ0มันก็คือหมดแล้วอ่ะลองอัพขั้นท้ายไปดูรอบนี้โอ้โหเอาว่ะเอ้ยแต่เดี๋ยวนะมันยังมี skill เก่าอยู่นะฮะเนี่ยแล้วมันก็จะมี skill ทุบแบบปกติแล้วก็จะมีอันนี้โอ้คือมันแบบยังไงวะยังกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะเอาเป็นว่ามันก็เก่งอยู่นะฮะเนี่ย damage แม่งเป็นหมื่นเลยเนี่ย
One week later.
โอเคมาตอนนี้ก็ wave 25แล้วนะครับน่าจะ wave สุดท้ายแล้วมั้งยังความรู้สึกเหมือนผ่านมาเป็นชั่วโมงแล้วเลยคืออาจจะด้วยความที่มอนต่อ wave มันเยอะมากๆนะครับผมมันเลยทำให้มันจบแต่ละ wave ช้าไม่แต่บอสอะเมื่อไหร่จะออกมาสักทีฮะแม่งลีลาชิบหายเลยเนี่ยกูเล่น wave 25มาพักหนึ่งแล้วบอสยังไม่ออกเลยเนี่ยนี่กูกดคูณ2แล้วนะเพื่อนอ่ะยังไอ้เหี้ยกูว่ากูบ่นมานานแล้วนะมึงจะออกมาไหมบอสอ่ะมาแล้วนะครับผมพิเศษของเรานั่นเองอ้าวตายแล้วนะครับของ drop แล้วอ้าวจบก็ประมาณนี้นะสำหรับ Anime Crossover นะครับใครที่อยากลองเล่นก็จัดไปนะครับผมแต่ที่แน่ๆวันนี้กูง่วงไอ้เหี้ยกูไปนอนดีกว่าเล่นเกมนี้ไม่เหมือนยานอนหลับชั้นดีเลย